น่ารักที่สุดเลย
ทำอะไรอ่ะ
คุณเดวิด คุณยายครับ นี่คือนักธุรกิจรายใหญ่ที่กำลังสนใจมาร่วมธุรกิจกับเราครับ
คนแบบเธอ ฉันไม่มีวันยอมรับเด็ดขาด
งั้นก็ได้ค่ะ หนูยอมเลิกกับพี่ไอซ์ให้คุณยายก็ได้ แต่หนูอยากจะบอกว่าหนูพยายามทำทุกอย่างให้คุณยายรู้ว่า หนูหวังดีกับพี่ไอซ์ หนูไม่เคยต้องการอะไรจากพี่ไอซ์เลย หนูทำอาหารมาให้ค่ะ
ขอบคุณนะ ที่ทำกับข้าวมาให้กินทุกวันเลยอะ น่ารักที่สุดเลย
ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้จักอายเขาบ้างหรือไงเธอก็เหมือนกัน เป็นผู้หญิงซะเปล่า ไม่รู้จักรักนวลสงวนตัว
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ไอ้ เดี๋ยววันนี้ไอ้ต้องไปกินข้าวกับหนูเก๋นะ
วันนี้คงไม่ได้ครับ เพราะผมมีประชุมกับลูกค้ารายใหญ่ ถ้าเราไม่ได้เซ็นสัญญากับเขา บริษัทเราอาจจะมีปัญหาได้นะครับ
งั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวยายให้หนูเก๋รอที่บ้านก็แล้วกันนะ
ถ้าอย่างนั้น ให้อิงฟ้าไปด้วยนะครับ ถ้าอิงฟ้าไม่ไป ผมก็คงไม่ไปครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูยังไงก็ได้ งั้น หนูขอตัวก่อนนะคะ
อ้าวคุณเดวิด มาตรงเวลาจังเลยนะครับ คุณยายครับ นี่คือนักธุรกิจรายใหญ่ที่กำลังสนใจมาร่วมธุรกิจกับเราครับ
รบกวนเอ็นดูบริษัทหลานยายด้วยนะคุณเดวิด
แน่นอนครับ ถ้าผมมั่นใจ ผมลงทุนแน่นอนครับ ไม่ต้องเป็นห่วง
นี่ผลไม้ค่ะคุณยาย เจ้านี้สดอร่อยมากเลยนะคะ แถมยังบำรุงร่างกายด้วยนะคะ พี่ไอซ์บอกว่าคุณยายชอบทานนะคะ
ฉันชอบทาน แต่ฉันไม่ชอบของจากเธอ เธอไม่ต้องมาพยายามทำดีกับฉันหรอก ถึงยังไงอ่ะ ฉันก็ไม่มีวันยอมรับหลานสะใภ้อย่างเธอหรอก เพราะเธอมีฐานะต่างจากหลานฉันสักขนาดนี้
คุณยายคะ การที่หนูทำอาชีพนี้ มันดูแย่มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ฉันคงรับไม่ได้หรอกนะ ที่มีหลานสะใภ้ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่ะ ฉันอยากมีหลานสะใภ้ที่เหมาะสม และสมศักดิ์ศรีแบบหนูเก๋ คนแบบเธอ ฉันไม่มีวันยอมรับเด็ดขาด
งั้นก็ได้ค่ะ หนูยอมเลิกกับพี่ไอซ์ให้คุณยายก็ได้ แต่หนูอยากจะบอกว่าหนูพยายามทำทุกอย่างให้คุณยายรู้ว่า หนูหวังดีกับพี่ไอซ์ หนูไม่เคยต้องการอะไรจากพี่ไอซ์เลย แต่ในเมื่อคุณยายไม่ยอมรับ แถมยังเอาคนเข้ามาแทนหนู หนูไปจากที่นี่ก็ได้ค่ะ
ไอ้ ปล่อยมันไปเถอะลูก เดี๋ยวไอ้อ่ะจะได้เจอคู่ที่เหมาะสมกว่านี้ อีกไม่นานเนี่ย ก็จะถึงคิวเก๋แล้วนะ เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวได้เลยนะหลานสะใภ้
ได้เลยค่ะคุณยาย
นางเก๋ เงินสองแสนที่แกให้ฉันมายังไม่พอเว้ยขาดดอกเบี้ยแกจ่ายดอกเบี้ยฉันมาเดี๋ยวนี้เลยจ่ายมา
ตอนนี้ฉันยังไม่มีที่ยืมยายมาให้แกยังไม่มีคืนเลย
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ไหนแกบอกว่าถ้าแกหลอกเงินนางแก่นี่มาได้แกจะเอาเงินมาจ่ายค่าดอกเบี้ยใช่ไงนี่รอมาหลายวันแล้วนะเว้ยจ่ายมา
นี่เก๋ แกหลอกยายเหรอ
ถือว่าช่วยๆกันนะยาย
หืมนางนี่ ออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ปล่อยฉันนะ อย่ามาหลบหลังฉัน ฉันไม่ชอบคนหลอกลวงอย่างเธอ
นางนี่มานี่เลย นี่
คุณยายเป็นไรไหมคะ ถ้าไม่รีบไปจากตรงนี้ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับพวกแกสองคนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเลยคอยดู ไป
แม่งเอ้ย
คุณยายคะ ลุกก่อนค่ะ คุณยายเป็นไรไหมคะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไร ขอบใจนะที่ช่วย ต่อให้ไม่มีเก๋ ฉันก็ไม่ให้เธอแต่งงานกับหลานชายฉันอยู่ดีอ่ะ
คนไข้ต้องได้รับการผ่าตัดด่วนนะครับ เพราะพบเนื้องอกในสมอง ในจุดที่อันตราย ส่วนค่ารักษาพยาบาลที่คุณได้สอบถามมา มีค่ารักษาเริ่มต้นที่หนึ่งล้านบาท เพราะมีความเสี่ยงสูง ถ้างั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
ตอนนี้ที่บริษัทกำลังขาดทุนหนัก เงินเก็บที่เอาออกมา ก็เอามาหมุนจนหมด กับคุณเดวิด ก็ยังไม่ได้ตกลงเซ็นสัญญา เราจะทำยังไงดี
เกิดอะไรขึ้นเหรอลูก
คุณยายไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณยายหายดี ไม่ว่าต้องแลกด้วยวิธีไหน ผมจะพยายามให้เต็มที่ครับ คุณยาย หมอครับ คุณหมอครับ คุณหมอ คุณยายครับ หมอ
แกมาทำไมอ่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป ไปออกไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าแก
คุณยายครับ ช่วยใจดีกับอิงฟ้าหน่อยได้ไหมครับ เพราะถ้าไม่มีอิงฟ้า ผมคงแย่แน่ คือ ค่ารักษาพยาบาลของคุณยายทั้งหมด อิงฟ้าเป็นคนรับผิดชอบครับ
แกไม่ต้องมาโกหกยายเลย จะรับผิดชอบได้ยังไง ก็ในเมื่ออิงฟ้า เป็นแค่คนขับวินมอเตอร์ไซค์ธรรมดา จะเอาเงินจากไหนมา
พี่เดวิด
ก็เงินจากบริษัทที่อิงฟ้าเป็นหุ้นส่วนอยู่ทั่วประเทศไงครับ แล้วอีกอย่าง อิงฟ้าเป็นน้องสาวของผม ที่อิงฟ้าไปขับวินมอไซค์ เพราะอิงฟ้าอยากทำงานเพื่อสังคม เลยมันรับจ้างทำอะไรแบบเนี้ย ได้เงินแค่ห้าบาทสิบบาท ก็เอาไปช่วยเหลือคนแก่ที่ไม่มีลูกหลานคอยดูแล และคอยไปรับไปส่งที่โรงพยาบาลเสมอ แล้วที่เธอไม่ยอมบอกใครว่าเป็นน้องสาวของผม เพราะเธอไม่อยากให้ทุกคนแบ่งชนชั้นและฐานะกัน
เรื่องมันเป็นแบบนี้เอง ยายขอโทษนะลูก ที่ยายเข้าใจผิด ยายขอบใจจริงๆ ที่หนูช่วยยาย และยังแถมไปช่วยคนชราอื่นๆด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ หนูขอแค่คุณยายยอมใจอ่อน ให้หนูกับพี่ไอซ์ได้รักกันก็พอค่ะ
ยายยอมใจอ่อนแล้วลูก น้ำใจที่หนูมีอ่ะ มันสำคัญกว่าเงินที่ยายต้องการอีก ยายขอโทษเรื่องที่ผ่านมานะลูกนะ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ขอแค่คุณยายเข้าใจหนูก็พอ
แบบนี้เราสองคนก็แต่งงานกันได้แล้วสิ
สุดท้ายแล้ว ความรักที่บริสุทธิ์ จิตใจที่ดีงาม ก็มีคุณค่ามากกว่าเงินทองและฐานะที่ร่ำรวยจริงๆ